โย่สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Anime Raid เป็น map ที่แม่งยังปั่นนะ ซึ่งผมไปเจอโดยบังเอิญนะคือ <laughs> แค่แค่เห็นหน้าอิจิโกะแม่งก็จี้แล้วมันคือทุกตัวละครเกมนี้คือมันหน้าขาวทุกตัว ซึ่งผมไม่จะมันเป็น bug หรืออะไรก็แล้วแต่แต่คือมันหน้าขาวทุกตัวเลยนะก็อ่ะก็อย่างที่เห็นนะเป็น map อนิเมะที่ มันถือปืน แล้วก็มี skill ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค ขอยาสุ่มหน่อยดิมันชี้เอ้ย โอ้โหเจ เจนอนหน้าขาว หน้านี้ โอเคก็ ขอแยกขายของก่อนแล้วกันสำหรับใครอยากได้สัตว์เลี้ยงใน Grow a Garden นะครับผมนะผมนำร้านKawip Shopเลยนะครับมีสัตว์เลี้ยงให้คุณเลือกสรรมากมายนะครับผมนะผักผลไม้ก็มีเช่นกันนะครับผมนะส่วนแบบอื่นก็มีเหมือนกันนะครับผมเช่นเช่น Blox Fruits Toilet Tower Defense แล้วก็แบบอื่นอีกมากมายเลยนะจ๊ะก็ลิงก์ร้านเนี่ยอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม for all น้อง free for all เลย คือแบบเน้นโดเนีย เน้นโดเนียน้องโดเนียเลย สวยน้อง ไป พี่มาแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยทันจีอะเมื่อกี้ เฮ้ยติดเกาะเฮ้ยการอะไรเขต มาดิ <laughs> หลบหลบปุ๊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 บ หลบปุ๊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 บ หลบปุ๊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 บ เฮ้ยการอะไรเขต ชุบ ไม่เป็นการปาระเบิดที่สุด ไม่เป็นการแบบว่าปาระเบิดได้แบบว่า ปัญญาอ่อนมากการปาระเบิดไปแก เฮ้ยเอาว่าได้ปืนใหม่ จุ๊บ มีไงนี่ไงมาดิ เฮ้ยเอสเดแต่นะที่เอสเดแต่เนี่ย เอสเดถือปืนเฮ้ย อ๋อโดนเพนยิงเฮ้ยปืนมันแรงว่ะ ปืนแรงปืนแรง ปืนนี้โคตรแรงเลย นี่ไงเอสเดดอยเอสเดดอ จีเลยเออหลบหลบหลบปุ๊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 บ โอ้ยปืนโคตรแรงอ่ะ หลบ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  โอ้ยแต่แต่กล้องแม่งปัญญาอ่อนมากเลย กล้องแบบซูมแบบ ซูมไม่ได้เลยเฮ้ย พี่แวมไพร์นักล่าแวมไพร์เฮ้ยโจเซฟ โจเซฟหน้าขาวโจเซฟหน้าขาว วาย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  หมาสวยได้อยู่ โอเครอด การอะไรเหตุ ไม่กินอะไรเขาที่อู่เหรอ เมื่อกี้ใครอะอ้าวไปไหน ไม่รู้ อ้าโดนโจเซฟยิง <laughs> เกมมันมันนะเว้ยเฮียทำไม่ปิงอ่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาดิ อุ้ยเฮียแม่ง กระสุนแม่ง <laughs> กระสุนแม่งดีเลย กามมั่งดิ วิ่งเสียบเลย แม่งโคตรปิงเลยคนดู ไอ้เหี้ยแม่งเพียงปิงอ่ะ โอ้อะไรเนี่ย โอ้ตัวอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยซอจินอูอ๋อ โอ้โอ้เราปิดมาก่อน <laughs> เฮ้ยเกมไม่อย่างปิงเลยว่ะแม่ง เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่อ่ะเฮ้ยอินโนสุเกะ มุปปะทะลวง <laughs> มุปปะบุทะลวง พี่มาน้องมุปปะทะลวง อ้าว ทำไมมันจะกลางเอาเข้ากลางเอาเอาเอากด skill บอก ช่างแม่ง มาดิ ผมสิบเจ็ดคิว นี่ไง หลบหลบพี่ต่อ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 นั่นอะไรอ่ะ นั่นใครอ่ะ เฮ้ยนุเอ้ยไอ้ไอ้เซเซนิซึ อ้าวเอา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 มาไงเนี่ย ไอ้ไอ้คาราคินี่มาจากไหนเนี่ย เอาวะแม่งมันอยู่เนี่ย อะไรอ่ะ คืออะไร ไม่รู้ไป เฮ้ยก่อน หลบหลบหลบปั๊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 บ อะไรเนี่ย แม่งปิงแบบปิงแบบปิงเลยอ่ะ เอ้า ปลาอะไรของกูปะเนี่ย หลบ หลบไปช่วยต่อ อะไรอ่ะ คิสรุหรอ มาดีมาดีมาดีน้องมาดีน้อง อะไรอ่ะหลบหลบหลบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปุ๊บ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  มาดิ การในเขต ฮ่าฮ่า อ๋อแล้ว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 พี่มาเกิดอะไรตรงนี้ได้ไงเนี่ย โคตรโกงมันมาเกิดอย่างนี้เลยอะพี่ เฮ้ยนี่ไงนี่ไง อะไรอะบอกหน้าอะไรพี่ยิงแม่งเลย <laughs> ไม่จะเหลือเชื่อเกมแม่ง นี่แน่ เฮ้ย มานี่เก็บสอง ตึงตึงตึง การอะไรเขต โอ้โหกระสุน <laughs> กระสุนแบบไม่ไหวติงอ่ะอันเนี้ย อ๋อ โห โอ้โอ้โอบิโต โหแบบแม่งกูซื้อด้วยประเด็นนะ เพชรไม่มีอะดิ แล้วนี่ใช้ใช้ตังค์ซื้อ เอาให้ได้เนี่ย เฮ้ยอยากเล่นแบบว่าสไนแบบมีสลงสไนอะไรปะ เกตลิงไม่มีตังค์แล้วไปสี่หมื่นนี่หว่า อันนี้ใช้เพชรซื้อเหรอ สี่หมื่นมันซื้อโอ้โหเหมือนซื้ออะไรไม่ได้เลยวะ โอ้โหต่ำๆก็ห้าหมื่นแล้วอ่ะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว อันนี้ก็จะให้แบบสุ่ม มันสุ่ม skin แต่มันก็ไม่ได้ skin นาทีนะ ได้แต่อะไรก็ไม่รู้ ไปะ อืม ฮะ ฮะไอ้เขียวๆนี่คืออะไรเพื่อนเหรอ นี่ สปีดบล็อกก่อนนั่นอะไรอ่ะซอนจินอู What the fuck เอ้ยไอ้คากาชิมันฆ่ากูจำได้อ๋อมันฆ่ากู แม่งเอ้ย การอะไรเขต โอ้ เอามันสามารถปาติดกำแพงได้เพิ่งรู้เนี่ย นี่ไง นี่ไง มีเหลี่ยมเหมือนน้องตัวทีนะ อีกที่นี่อีกแล้วเหรอ หลบเลย เข้ามา เก็บสองดิ โหนะอันนี้ตึงอันนี้ตึงอันนี้แบบตึงตึงเลยตึงเลยไอ้ตึงเลยหลบหลบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ อะไรเนี่ย การอะไรเขต รอแป๊บเพีย การอะไรเขต โคตรโหด การอะไรเขต เดินเดินจี อะไรอะ มาดิ เอ้า แค่หลังแตก การอะไรเข็ด ลูฟี่โลอืมเก็บหมด หลบก่อน หลบ โอ้ <laughs> โดนโดนรอมาแก้แค้น อะไรอะตายแล้ว เฮ้ย มาดิเอ้ยใครยิงหลังกูอะ การละเหตุ <laughs> กูจะหลุด มาดิน้อง โอ้ย นี่ไงนี่ไงโรลี่เหรอโรลี่เหรอน้อง โอ้ ฮะฮะ เบจิโต เบจิโต เอ้ยเบจิต้าเนี่ยเบจิโต โอ้ที ว้าว เกือบระเบิด โอ้ยไม่โดนเลย กลางอะไรเขต อ้าวตก อะไรอะกระสุนอะไรมันเยอะเยอะเหมือนหลบแอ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 บเลยกลัวตายโอ้ ว้าวที่หนึ่งโอเค อ่ะเดี๋ยวมาขึ้นที่สองอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำเถอะเอาล่ะคลิปนี้ก็มาในรายการของหนูเป็นแบบที่ค่อนข้างน่าสนใจแต่แค่อาจจะไม่อาจไม่อาจจะแม่งโคตรปิงเลยแต่คอนเซ็ปต์ค่อนข้างน่าสนใจค่อนข้างชอบนะถ้า ถ้ามันมีค่ายเกมในระบบสักค่ายหนึ่งก็ทำดีๆแบบระบบ smooth smooth นะแบบมีการปล่อยพลังขึ้นเต่าหรือแบบว่าตัดตัวละครเจนเนี่ยเช่นเช่นเจนนอตอะไรเงี้ยแบบเออฆ่าครบหนึ่งร้อยตัวได้ ulti หนึ่งอะไรเงี้ยไม่งั้นเป็นเกมที่มันมากเลยนะเกิดอะไรผมก็ก็หนุกหนุกนะแต่แค่มันปิงมากเลยยังโคตรปิงเลยนะครับ